การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนเป็นตากุ้งยิงแล้วไงข้องใจเหรอคะ เนื่องจากบางคนหายไปนาน ซีรีส์ยาวย้ายไปอยู่ที่ช่องแยกช่องนี้นะคะ เพราะพี่จำแนกอายุเป็น 13 ปีขึ้นไป ผู้ปกครองไม่ซีเรียสก็ตามไปดูเลยค่ะ ส่วนแนวทั่วไปในวันนี้มาจากหัวข้อเหล่านี้ สีน้ำ เล่นกับเจ้าแพนด้า มันเพิ่งไปคลุกขี้ดินขี้ทรายมา ยังไม่ได้อาบน้ำมันเลยนะลูก อ้าว มีหน้าล่ะคะแม่ มีฝุ่นนี่เอง สงสัยภูมิแพ้หนูกำเริบ อ้าว แบบนั้นไม่ได้สิลูก คันตาก็ห้ามเอามือไปขยี้ตา มือเราไม่สะอาด เดี๋ยวเกิดเป็นตากุ้งยิงขึ้นมา แม่ไม่รู้ด้วยนะ ตากุ้งยิง พูดถึงเมื่อไม่กี่วันก่อน เพื่อนหนูคนนึงเพิ่งเป็นค่ะ
เฮ้ย พวกเราดูดิ ไอ้ปลั๊กน่ะ มันเป็นตากุ้งยิงว่ะ มันไปแอบดูใครเขาอาบน้ำมาชัวร์ๆ
ปลั๊กมาโรงพยาบาลเหรอ แล้วทำไมปิดตาไปข้างนึงแบบนั้นล่ะ
ก็มันบวมใหญ่ขึ้นไม่ยุบน่ะสิ ไอ้พวกเพื่อนๆมันก็ล้อกันใหญ่ ก็เลยมาให้หมอเขาจี้ออกให้น่ะ
ถ้ามันเป็นเพราะมือเราไม่สะอาดแล้วไปขยี้ตา แล้วแบบนี้ที่เพื่อนๆล้อกันก็ไม่ยุติธรรมนะสิ แม่คะทำไมเพื่อนๆถึงล้อว่าไปแอบดูใครอาบน้ำมันไม่เห็นจะเกี่ยวเลย ก็ล้อกันเพื่อความสนุกนั่นแหละลูก
สีน้ำ เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมลูกยืนมองกระจกอยู่นานสองนานแล้ว
หนูดูว่าขนตามันติดที่เปลือกตาหรือเปล่านะคะ มันเหมือนมีอะไรติดอยู่ แล้วรู้สึกเคืองๆน่ะ สุดท้ายก็ไม่เห็นมีอะไรติดอยู่เลยนะ แล้วนี่เราเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย ช่างเถอะ นอนดีกว่า พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียน ตื่นมาเช้านี้ เปลือกตาเรา มันรู้สึกคันๆปวดๆ ยังไงก็ไม่รู้สิ ซวยแล้ว ดันเป็นเข้าให้แล้วไง จะให้พวกเพื่อนๆห้องเรา มันรู้ไม่ได้ ไม่นะ นี่คุณครูวิชาแรก เขาแลกคาบกับคุณครูคนนี้ งั้นเหรอ มองมาทางนี้แล้ว
เธอที่อยู่ริมหน้าต่างน่ะ ใครใช้ให้ใส่แว่นแฟชั่นมาโรงเรียนแบบนี้ เธอไม่รู้กฎของโรงเรียนหรือไง ถ้าไม่อยากให้แปลงลบกระดานของฉันบินไปหา เธอก็ออกมานี่เดี๋ยวนี้
เธอใส่แว่นมาโรงเรียนทำไมเนี่ย ไม่มีอะไรหรอก
ที่แท้ก็เป็นตากุ้งยิง แค่นี้เองจะต้องใส่แว่นแบบนี้มาทำไม สีน้ำ นี่เธอก็อีกคนนึงเหรอ ไปแอบดูใครเขามาล่ะ
เฮ้ยปลั๊กความคิดแบบนี้มันมีต้นตอมาจากไหนว่าเป็นตากุ้งยิงเพราะแอบดูใครอาบน้ำ
จากที่อ่านมาก็คงเป็นเพราะเขาคิดว่าเราเนี่ยเอาตาไปแนบกับผนังที่เป็นรู แล้วสิ่งสกปรกก็เลยโดนตาไง
งั้นก็เป็นแค่ตรรกะเพี้ยนๆที่อยากจะล้อเลียนคนอื่นชัดๆเลย นี่ถ้าฉันเจาะมันด้วยตัวเองล่ะถ้ามันยุบก็คงจะเลิกล้อ
เฮ้ย ทำแบบนั้นไม่ได้นะ เกิดมันอักเสบหรือว่าติดเชื้อขึ้นมาจะยุ่ง
โอ๊ยนี่ฉันต้องทนโดนล้ออย่างนั้นเหรอ
สีน้ำ ถ้าเธออยากทำแบบนั้นน่ะ ไปให้หมอเขาทำดีกว่า
เป็นอะไรไปลูกดูไม่ร่าเริงเลยนี่แม่จับเจ้าแพนด้าอาบน้ำเรียบร้อยแล้ววันนี้เนี่ยจะกอดจะอุ้มมันตามสบายเลยลูกไม่เป็นตากุ้งยิงแน่นอน ไม่ทันแล้วค่ะแม่หนูเป็นแล้วโดนเพื่อนล้อบันเทิงเลยวันเนี้ย อย่างนี้นี่เองนี่สีน้ำไม่ต้องไปเก็บมาคิดนะลูกพวกเขาล้อกันไม่นานเดี๋ยวก็เลิกพูด แล้วอีกอย่างคนที่ชอบล้อคนอื่นอาจจะกรรมตามทันก็ได้ นี่แม่กำลังหมายถึงว่าเขาอาจจะเป็นบ้างอย่างนั้นเหรอคะ วันนี้รอดแน่การบ้านก็เสร็จแล้วแล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดระเบียบ
คุณครูครับ ผมขอโทษครับ ที่ลืมทำการบ้านมา
ก็นะถ้าเป็นคาบของคุณครูคนนี้ทุกคนในห้องจะเงียบกริบแบบนี้ล่ะค่ะ
นี่อย่าหัวเราะนะ เป็นไปได้ยังไงกัน หรือว่าฝุ่นจากชอล์ก หยุดล้อฉันสักที ฉันไม่ได้ไปแอบดูใครทั้งนั้นแหละ
เฮ้ย ที่นายแว่นเป็นตากุ้งยิงน่ะ ไม่ใช่เพราะแอบดูใคร เป็นเพราะความสกปรกจากฝุ่นที่มันกระเด็นมา หรือไม่ก็อาจเผลอไปขยี้ตาทั้งที่มือไม่สะอาด แล้วดูสิคะ อธิบายไปก็ไม่ฟัง กรรมตามทันจริงๆนั่นแหละ เฮ้ย เราเองก็รู้สึกคันๆเคืองๆที่เปลือกตา หรือว่าเมื่อวานที่ไม่ได้ล้างมือแล้วไปขยี้ตา ที่มาทำเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่อะไรเลย พักหลังพี่เป็นบ่อยค่ะ คือบางทีพี่ลืมล้างมือแล้วเผลอไปขยี้ตานะคะ ดังนั้นน้องๆเนี่ยต้องไม่ทำตามแบบนี้นะ ชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์เนี่ยนอกจากกดไลค์ก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆเลย ส่วน FC ใหม่ ถ้าไม่อยากพลาดทุกคลิปของช่องเรา Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย